สวัสดีครับ ผมนายเดมอน ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ หลังอัปเดตล่าสุด และตอนนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามา ซึ่งผมจะสรุปเป็นประเด็นใหญ่ๆอยู่ สี่ ข้อก็คือ Event t e n s o y e r นะครับ แล้วก็การปลดล็อกระดับ ยู อาร์ แล้วก็การเปิดลงทะเบียน Event Nation War แล้วก็จบด้วยการมาของตู้กาชาใหม่ สอง ตู้นะครับ เอสเทเลีย แล้วก็เทเซีย สำหรับ Event นะครับ อย่างที่บอกมันก็ daily ง่ายๆครับทำประจำวันเสร็จกดรับของแลกของก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่เราจะเข้าเรื่องของการอัปเกรด ยู อาร์ เลยดีกว่า สำหรับการอัปเกรด ยู อาร์ นะครับ มีวัตถุดิบทั้งหมดก็คือเหรียญ Evo หนึ่งพันหกร้อย เหรียญและเงิน ยี่สิบ ล้าน โดยเหรียญ Evo นะครับสามารถแลกได้จากร้านค้าดินแดนขัดแย้ง ซึ่งถ้าอัปเกรดเทเซียหรือโมราสกินะครับต้องมี Light Combat Data ทั้งหมด แปดหมื่น อันครับเพื่อแลก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ Evo สำหรับผู้เล่นเก่านะครับคิดว่าคงมีหลายคนที่ทรัพยากรพร้อมอยู่แล้ว แต่ผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่มีอีกทางเลือกก็คือซื้อเหรียญ Evo จากร้านค้าในราคา ห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งต้องซื้อครบทั้งหมด สิบ ครั้งครับ จึงจะเพียงพอสำหรับอัปเกรด ยู อาร์ ถัดมาครับเรื่องการลงทะเบียน Nation War โดยสงครามจะเริ่มวันที่ เจ็ด ที่จะถึงนี้ครับ ผู้มีสิทธิ์จะลงทะเบียนได้ต้องไต่หอคอยถึงชั้น ยี่สิบ ขึ้นไป สำหรับตรงนี้ถ้าใครอยากได้คะแนนเยอะนะครับให้ลงเป็นแรนดอมไว้ ก็คือการสุ่มฝ่ายจะได้โบนัสคะแนนมากกว่าปกติ หรือถ้าจะเลือกฝั่งก็ตามใจนะครับ แต่แม้จะเลือกฝั่งเดียวกันนะครับที่นัดกันไว้แล้ว ก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้จะแบ่งห้องย่อยอีก คิดดีๆก่อนลงทะเบียนแล้วกันครับ สุดท้ายนะครับ ตู้กาชา สอง ตู้ ซึ่งคราวนี้ต้องบอกว่าน่ากดทั้งสองตู้ แต่ถ้าให้เลือกนะครับ ผมก็คงเลือกไปทางเทเซีย เพราะว่ามันพร้อมที่จะอัปเกรด ยู อาร์ อยู่แล้ว เพราะทั้งสองตัวนะครับเป็นตัวเป้าหมายเดี่ยวทั้งคู่ แล้วก็เน้น damage ทั้งคู่เช่นกัน ถ้าจะให้ผมสรุปตัวแอสเทเลียนะครับที่มาตู้นี้ง่ายๆ ก็คือเป็นตัวทำ damage เป้าหมายเดี่ยวอย่างรุนแรงที่เน้นเรื่องของ buff damage แล้วก็ critical damage เป็นหลัก เพราะงั้นเรื่อง damage นะครับก็เป็น top tier ทั้งคู่ แต่ว่าตัวเธอนะครับแอสเทเลียเนี่ยยังไม่มีข่าวการอัปเกรด ยู อาร์ เพราะงั้นเทเซียนะครับก็เลยน่าสนใจกว่า โอเคครับ ก็ประเด็นง่ายๆสรุปมาแค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ